เล่นหมาป่าเดียวดายนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะสั
และผมขึ้น
้นๆนะครับทุกคน เริ่ม ตูติดติดติดตูติดติดติดตูติดตูตูไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฝั่งตรงข้ามเรื่องลูกซองกับ Desert เขาอาจจะเป็นสายไฮไลท์นะครับทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงเขาตึงไหม พวกเราจะมายิงหัวฟักเอ้ยไม่ใช่ดิยิงหัวฝั่งตรงข้ามลืมลืมลืม เล่นหนึ่งหนึ่งเยอะเกิน ไว้ไว้ไว้ตึงจัดเชิงมาจัด มาจัดเดี๋ยว
โดนอัดตัว
ไม่ใช่แล้วฟ้าผมเจอปอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แบงก์ก๊อฟยิงหัวคือสาเหตุ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณได้ปอคุณได้ปอ เออ
ก๊อฟโยนเกม
โยนเกมอะไรอ่ะดูดิมั่วซั่วจัดอ่ะ ผมจะรายงานฟักด้วยเหมือนกันว่าไอ้นี่พูดคำไม่สุภาพ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็ดูดิว่าคนอื่นอ่ะดิ ฟักจะตายหรือไม่มาดูกัน ตายอ่ะ
กับแตกนั่นน่ะ ปอ
โดนผมแค่นั้นแหละฟ้าผมรายงานอย่างเยอะ ฟ้าใครเลือกปืนอ่ะว่าไสวยจัดบอกให้ ฟ้าคุณจะได้เจอกับปืนถนัดของคุณ ปืนถนัดของ
เดี๋ยวผมมานะ
ไปไหนอีกอะ ไม่นะฟ้าหาย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันนี่
ผมเปิดโปรผมมาแล้ว
ผมตายตลอดอะมันเป็นอะไรมันไม่ตายมันโปรหรือเปล่าวะ
โปร
ตายซ้ำศพด้วย
น้ำศพ
ฝากได้เวลาฮีโร่แล้วใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวเวลาฮีโร่ ซ้ำศพอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะฮัลโหลน้อง เอ็งโดนพี่งัดหัวแน่ พี่ไม่สนหรอกว่าเอ็งจะเป็นใครอะ อุ้ยฟักผมเห็นตัวมันละ พวกเราควรลุมสกรรมมันฟักลุมสกรรมมัน เฮ้ยไม่ใช่แล้วดูดิมันไม่ตายอะแล้วมันซ้ำศพด้วยบอกให้ ผมเริ่มหัวร้อนแล้วฟัก ผมบอกให้มันจะซ้ำศพเพื่ออะไร
เรื่องอะไรก๊อฟ
ผมอยากรู้อยู่เนี่ยว่ามันซ้ำศพทำไมฟัก
ก๊อฟทำเพื่ออะไร
ทำไร ฟักพวกเราจะแพ้มันไม่ได้นะ ฟักทำให้แพ้ดูดิ ดูดิ ผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันโปรปะเนี่ย
แต่ผมแค่ฆ่าได้คนหนึ่งนะ
เลือดมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลย
ก๊อฟฆ่าได้หนึ่งคนเองอ่ะ
เวลามันเต็มมันเต็มยังไงอะ ไม่เห็นมีไฟขึ้นเลย
ก๊อฟไม่ใส่ก๊อฟ น้ำศพเต้นใส่ เต้นช้าเกิน ครับ ขอไปก๊อฟเดี๋ยวผมวิ่งใส่แบบนึง
คันคอได้ไง
ฟ้าพวกเราไม่อ่อนให้มันแล้วใช่ไหม
อะไรอะไรอะไร ทำไมต้องมากินโง่เนี่ย
ผมซ้ำศพด้วย ผมซ้ำศพด้วย ผมบอกให้ผมไม่สนหรอก
ซ้ำมาซ้ำกลับไม่โกงดูแลฮีโร่
ฟ้าอย่าเล่น Desert อย่าเล่น Desert มันถนัด Desert เดี๋ยวไม่อัดตัว ใช่ใช่ใช่ปืนนั่นแหละปืนนั่นแหละ
แล้วผมชอบปืนนี้ได้ไงเนี่ยปืนที่ผมมันเนี่ย ปืนเกินไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะแต่ไม่เหมือนจะเล่นโปร
เดี๋ยวไก่ทอดทอดไม่ต้องบอก
อัดตัวจัดอะ แม่ เราอัดตัว เราลากหัวเลยลากหัว นี่ก็ นะ
อย่า อย่า โอ้ยก็บอกว่าอย่า